สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Pokemon Wonders Journey เกมมือถือโปเกมอนแนว Idle RPG เวอร์ชันใหม่ของทางค่าย X7GAME ตัวเกมมีภาษาไทย เล่นได้ทั้ง iOS และ Android เกมนี้จะเป็นเกมสำหรับสายฟรีนะครับทุกคนนะ แจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี 648 หยวน หรือประมาณ 3,000 บาทไทยแจกทุกวันนะครับแล้วก็แจก VIP 21 นะครับนี่ สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ แจกฟรีเลยนะผมตั้งแต่ต้นเกมเลยเนาะ รับตัวละครพวกนี้ฟรีเลยนะครับทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นมิวทูนะครับมิวทูเนาะ มิวทูแล้วก็พวก ปิกาจูอะไรต่างๆเนาะแจกอย่างเยอะครับผมบอกเลยนะครับ สามารถกดรับได้เลยนะในส่วนนี้เนาะ สำหรับวิธีดาวน์โหลดท้ายคลิปนะครับผม อันดับแรกผมขออนุญาตสอนวิธีการรับคูปองบัตรเติมเงินฟรีเนาะให้เรามาที่สวัสดิการตรงนี้ครับ มาที่คูปอง รายละเอียดการใช้งาน เห็นไหมครับ648 หยวนเนาะหรือ 3,000 บาทไทยนะครับผมแจกทุกวันนะ สามารถซื้อพวกแพ็คเติมเงินต่างๆได้ทั้งหมดทุกแพ็คที่อยู่ในเกมนะครับผมนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับ สำหรับวิธีการเล่นนะครับผมให้เรามาที่การผจญภัยตรงนี้ครับ มาที่ท้าทายตรงนี้ เกมนี้เราสามารถจัดทีมได้สูงสุด5ตัวละครนะครับผม สำหรับตำแหน่งของการวางของตัวละครก็จะมีทั้งหมด3ตำแหน่งเนาะมีตำแหน่งด้านหน้ากลางหลังนะครับ แล้วก็ โปเกมอนเกมนี้นะครับทุกคนมันจะมีทั้งหมด5ธาตุนะครับมีธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุแสงธาตุมืด แล้วก็สาย ของโปเกมอนนะครับผมก็จะมีสายแท้งสายโจมตีกายภาพสายโจมตีเวทแล้วก็สาย support นะครับผมหลักๆมีอยู่4สายเนาะ แล้วก็จะมีระบบแพ้ทางชนะทางของธาตุต่างๆเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีโบนัสธาตุเนาะถ้าเราจัดทีมธาตุเดียวกันลงนะครับผมมันก็จะบวกพวกค่า HP ATK อะไรพวกนี้เนาะนะครับเนี่ยก็แล้วแต่ธาตุที่เราจัดทีมลงเนาะ ยิ่งเรา จัดตัวละครธาตุเดียวกัน 5 ตัวนะผมมันยิ่งจะบวกเยอะเนาะสำหรับโบนัสธาตุนะครับผม แล้วก็จะมีเราปรับเปลี่ยน formation team เนาะ มีทั้งหมด 6 รูปแบบนะ มันก็จะปลดล็อกตามเลเวลของตัวละครหลักของเราเนาะสูงสุดอยู่ที่เลเวล 60 ก็จะปลดล็อก 6 รูปแบบเนาะสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยครับ แล้วก็จะมีให้เราเปลี่ยนเทรนเนอร์เนาะ เทรนเนอร์เราสามารถทำภารกิจเอานะทุกคนนะครับเทรนเนอร์มันมีความสามารถเนาะเนี่ยถ้าเราใส่มันก็จะ ทำความเสียหายเนาะให้กับ โปเกมอนของเรานะครับผมมันจะบวกค่าเสียหายเนาะ ยิ่ง พวกที่เป็นเทรนเนอร์นะผมหายากพวกนี้เนาะมันก็จะบวก พลังความเสียหายเยอะนะครับผมนะอันนี้ก็อย่าลืมมาใส่ด้วยนะ ให้เราจัดทีมนะครับผมจัดทีมเสร็จก็กดโจมตีได้เลยครับ เกมนี้มันจะโจมตีให้เราอัตโนมัตินะครับผมนะมีระบบเร่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่ คูณ3นะครับผมนะครับ คูณ3นะ นี่มิวทูอย่างโหดครับผมบอกเลยตรงนี้เนาะ กดเข้าไปรับได้ที่ กิจกรรมของ VIP เนาะที่มันแจกนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งครับผม คนไทยเล่นเยอะนะครับผมนะเวอร์ชันนี้นะเป็นเวอร์ชันใหม่ของ X7 Game นะครับผมภาพสวยนะแนวตั้งด้วยนะครับผม มิวทูตัวเดียวครับผมเสียทั้งทีมนะครับบอกเลยนะครับ พอเราชนะก็จะได้รับพวกทรัพยากรต่างๆเนาะที่เอาไว้อัปเกรดตัวละครของเรานะครับแล้วก็จะมีรางวัลไอดอลตรงนี้นะครับที่เป็นกองทองต่างๆตรงนี้เนาะกดติ๊กได้เลยครับมันสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 18 ชั่วโมงนะครับผมนะ18 ถึง 21 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับผมพอเรากดรับก็จะได้รับพวกเพชร XP ทรัพยากรต่างๆอุปกรณ์ต่างๆเนาะที่เอาไว้ใส่กับโปเกมอนอัปเกรดโปเกมอนของเราอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อสู้ด่วนตรงนี้ก็จะเป็นการบอท ฟรีนะครับผมนะ รับฟรีได้ 3 ครั้งต่อวันเนาะนะครับถ้าเราซื้อ สิทธิพิเศษก็กดรับได้รวมๆแล้วประมาณ 15 ถึง 16 ครั้งต่อวันนะครับผมนะครับมันจะบอทให้เรา 2 ชั่วโมงเนาะตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น quest ในการปลดล็อกเทรนเนอร์เนาะให้เราทำ quest 4 quest ตรงนี้ตามที่ระบบมันกำหนดได้เลยนะครับผม ปลดล็อกเทรนเนอร์นะครับผมตรงนี้เนาะแล้วก็จะมี quest การ ส่งนะครับผมส่งโปเกมอนไปทำ quest ต่างๆนะตรงนี้นะครับ กดส่งได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ ก็ได้รับพวกเพชร กาชาปองนะครับพวกตัวกาชาอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็จะมี quest รายวันรายสัปดาห์อะไรพวกนี้นะครับผมให้เราทำเนาะ การเคลียร์ด่านต่างๆเนาะถ้าเราเคลียร์ด่านตามที่ ระบบมันกำหนดก็สามารถกดรับโปเกมอนอุปกรณ์นะครับชิ้นส่วนโปเกมอนอะไรพวกนี้ได้ฟรีนะครับผมนะ แล้วก็จะมีพวกระบบ dungeon ประจำวันเนาะเนี่ยตรงนี้ ให้เราหาพวกทรัพยากรต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเหรียญทอง XP หินเลื่อนขั้นชิ้นส่วนโปเกมอนอะไรพวกนี้เนาะสามารถหาได้ในส่วนนี้เลยนะครับผมนะ กดเข้าท้าทายได้เลยเนาะถ้าใครจะหาพวก ทรัพยากรต่างๆนะครับ กดโจมตีได้เลย นะครับถ้าค่าพลังเราเยอะกว่ามันก็จะชนะอัตโนมัตินะทุกคนนะในส่วน dungeon อัตโนมัติตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีพวกการฝึกตีบอสอะไรต่างๆนะกดตีบอสได้เลยครับผม ตีได้เลยจัดทีมได้ตามปกติครับผม มีให้เราเลือก skill ต่างๆเนาะนี่ มิวทูตัวเดียวครับผมเสียวทั้งทีมนะครับบอกเลยนะครับ อย่างโหดนะ skill โจมตี AOE เนาะ แล้วก็สามารถกดรับของรางวัลตรงนี้ได้ด้วยนะตรงนี้นะครับ เกมนี้ครับผมเราไม่ต้องดูมันต่อสู้เนาะเราสามารถไปกดทำ challenge อย่างอื่นได้นะเนี่ยเห็นไหมครับกดได้เลยตามจนภัยตรงนี้ก็กด เข้าไปทำได้เลยนะเราไม่จำเป็นต้องดูนะครับว่ามันโจมตีอะไรอยู่เนาะมีหลาย quest หลาย challenge หลาย dungeon ให้เราเล่นนะครับผมนะ แล้วก็จะมี Arena PP เนาะ Arena นะครับ Arena ก็จะวัดกันที่ค่าพลังนะครับทุกคนนะ วัดกันที่ค่าพลังเนาะให้เรามา จัดทีมนะครับป้องกัน Arena ของเราตรงนี้นะครับ จัดทีมก็กดบันทึกรูปแบบทีมได้เลยนะครับแล้วก็กดท้าทายเนาะมัน วัดกันที่ค่าพลังนะเราดูดีๆเนาะ พลังก็กด ท้าทายได้เลยนะครับ ปึ๊บนี่เห็นไหมครับมิวทูนะครับผมโจมตี AOE นะอย่างโหดบอกเลยโอ้โหตุยหนึ่งตัวแล้วครับกดข้ามได้นะถ้าเราอยากดูเนาะ พอเราชนะก็จะได้รับคะแนน ranking นะครับแล้วก็ได้รับ แคปซูลเลื่อนขั้นนะครับ จะมี ranking จะอันดับรางวัลประจำวันรางวัลอันดับอะไรพวกนี้เนาะ ก็มีร้านค้า arena นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู โปเกมอนเนาะแล้วก็ระบบอัปเกรดโปเกมอนนะครับผมมาที่แกลเลอรี่ครับโปเกมอนนะครับผมก็จะมาจากอนิเมะ ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนนะ อาจจะยังไม่เยอะนะเพราะว่าเกมเพิ่งเปิดเนาะก็ รออัปเดตนะครับผม ส่วนมากเกมนี้พวกธาตุแสงก็ธาตุมืดมันจะเก่งนะทุกคนนะเนี่ยอย่างเช่นธาตุแสงเนี่ยเฮ้ยธาตุมืดนะครับมิวทูเก่งสุดแล้วนะครับผมว่าที่อยู่ในธาตุมืดนะ สำหรับมิวทูร่างนี้เนาะ สายนักรบหรือว่าสายโจมตีกายภาพนั่นเองเห็นไหมครับ โจมตี AOE แล้วก็มีฟื้นฟูเนาะเพิ่ม damage ด้วยนะครับ อย่างโหดแล้วก็อีกหลายๆตัวเนาะที่เป็น โปเกมอนนะครับ ระดับตำนานเนาะมันก็จะมี การวิวัฒนาการของโปเกมอนอยู่นะครับทุกคนนะ ธาตุแสงนะครับ ทันเดอร์อะไรพวกนี้เนาะพิกาจูนะครับ พิกาจูตัวนี้ก็ได้รับฟรีเนาะช่วงต้นเกมนะครับธาตุ น้ำธาตุไฟธาตุลมนะครับ หลายตัวนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดโปเกมอนครับเฮ้ ก็จะมีให้เราใส่อุปกรณ์เนาะ พวกอาวุธชุดเกราะอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีให้เราอัพเลเวลของโปเกมอนกดอัปเกรดได้เลยครับผม ถ้าโปเกมอน5ดาวนะผมมันจะตันอยู่ที่เลเวล100เนาะ มันก็จะเปิดให้เราใส่เครื่องรางหรือว่า rune นั่นเองนะครับกดใส่ได้เลยเนาะ นะครับผมขออนุญาตบอกเนาะถ้าเป็นพวกโปเกมอนที่มี4 skill นะผมมันจะเก่งกว่าพวกโปเกมอนที่มี3 skill นะครับทุกคนนะ ถ้าเราจะปั้นนะครับหรือว่าหาตัวละครเนาะแนะนำให้หาพวกตัวละครที่มี4 skill นะทุกคนนะมันจะเก่งมากนะครับ แล้วก็จะมีระบบอัพดาวของโปเกมอนเนาะ หาตัวซ้ำมา1ตัวแล้วก็หาตัวที่เกี่ยวข้องเนาะเป็นธาตุเดียวกันนะครับ ก็ขึ้น5ดาวเป็น6ดาวเนาะแล้วก็อัพเวลได้อีก45นะครับตันอยู่ที่ เลเวล145นะครับผมนี่ นะครับถ้าเราอยาก reset ตัวละครก็กดไปที่ reborn ตรงนี้ครับผมมันมีจำกัดอยู่นะ1วันสามารถ reset ได้ประมาณ5ครั้งเนาะประมาณนี้นะครับผม แนะนำให้อัปเกรดทุกตัวเนาะที่เป็นโปเกมอนที่เราปั้นนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นระบบกาชาปอง summon ตรงนี้ครับ ก็จะมีทั้งหมด3ตู้นะครับผมมีตู้ advance ตู้เชิญเพื่อนตู้พื้นฐานนะครับแนะนำให้มาสุ่มหาตู้ advance เนาะ มีโอกาสออกพวกโปเกมอน5ดาวนะครับ5ดาวพวกนี้เลยนะครับพวกธาตุแสงธาตุมืดเนาะ แนะนำให้หาพวกโปเกมอนที่มี skill 4 skill นะครับตามที่ผมบอกเลยเนาะมันจะเก่งมากนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มพร้อมกัน10ครั้งครับผมไป นี่ บัตเตอร์ฟรี นะครับ3ดาวนะครับผม4ดาวเข้ามา นำให้สุ่มให้ได้พวก5ดาวนะ เราไม่จำเป็นต้องสุ่มก็ได้ทุกคนนะเพราะว่ามันแจกในที่อยู่ใน VIP อยู่แล้วเนาะ ที่ตัน VIP 21นะครับเรากดเข้ามารับได้เลยนะ กาชาปองก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีตู้แบบเลือกธาตุเลยนะเนี่ยเห็นไหมครับ เลือกธาตุก็มีโอกาสออกสูงอยู่นะเนี่ยพวกที่เป็นตัวละคร โปเกมอนระดับตำนานพวกมิวทูอะไรพวกนี้เนาะ เรามาสุ่มดูนะครับในส่วนนี้ แล้วก็จะมีพวก ระบบร้านค้าอะไรพวกนี้เนาะ ร้านค้านะครับ การไต่หอคอยก็มีนะทุกคนไต่หอคอยเนาะ กิวระบบกิวก็มีระบบกิวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมล็อกอิน 8 วันเนาะ วันที่ 1 แจกปิกาจูนะครับผมธาตุแสง 5 ดาวนะครับอย่างโหดบอกเลยตัวนี้แล้วก็แจก อาคิอุสเนาะ ระดับ 5 ดาวธาตุแสงนะครับ แจก 2 ตัวนะสำหรับ อาคิอุสเนาะ มันให้เราปั้นนะครับผมอย่าลืมกดรับนะแล้วก็แจก บัตร เติมเงิน648หยวนนะครับผม แล้วก็ กิจ7วันนะครับแจกปิกาจูเนาะ ทำ quest 7วันตรงนี้นะ แล้วก็จะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆของเกมเนาะบัตรกำนัลร้านค้านะครับ เติมเงินนะครับแลกบัตรคูปองเนาะ แล้วก็แจกตรงนี้เนี่ย VIP ตรงนี้เนาะเนี่ยกด อย่าลืมกดเข้ามารับกันด้วยเนาะเนี่ย VIP 21 ตรงนี้นะ ใช้1เพชรในการรับนะครับพวกโปเกมอนระดับตำนานนะครับ กดรับให้หมดเลยเนาะตรงนี้นะครับ แจกอย่างเยอะนะครับผมบอกเลยเกมนี้แล้วก็แจก gift code นะสำหรับเกมนี้ วิธีเติมโค้ดเรามาที่รูปโปรไฟล์ มาที่ ระบบการตั้งค่า แลกเปลี่ยนแพ็ค มาที่สวัสดิการครับสำหรับโค้ด ของขวัญ ถูกอ้างสิทธิ์ตรงนี้กดคัดลอกโค้ดได้เลยนะครับกดคัดลอก ให้เรามากดวางตรงนี้ครับ กดว่างกดแลกเปลี่ยน ได้รับแล้วเห็นไหมครับ แนะนำให้กรอกให้ครบทั้งหมดทุกโค้ดนะครับผมแล้วก็ X7 Game ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้เนาะไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการแปลภาษาเพิ่มความเร็วคลิกอัตโนมัติอะไรพวกนี้เนาะ ต่อไปผมขออนุญาต สอนวิธีใช้คูปองบัตรเติมเงินฟรีนะครับผมให้เราเลือกแพ็คที่เราต้องการที่จะเติมเงินได้เลยนะครับ เช่นผมจะเติมเป็นแพ็ค6หยวนเนาะกดติ๊กเข้าไป เติมเงิน RMB รอสักครู่ครับผมมันจะขึ้นหน้าต่างเติมเงินให้เรานะครับ นี่เห็นไหมครับมันก็จะใช้ คูปองบัตรเติมเงินให้เราอัตโนมัติเนาะเนี่ย0 บาทครับผมกดยืนยันการชำระเงินครับ นี่เรียบร้อยนะครับผมวิธีการใช้คูปองบัตรเติมเงินฟรีแจกทุกวันนะทุกคนนะ 3,000 บาทนะครับ เรามาเล่นดูนะครับผมสำหรับเกม Pokemon Wonder Journey เป็นเกมโปเกมอนเวอร์ชันใหม่แนว Idle RPG นะผมของทางค่าย X7 Game นะภาพสวยแจกเยอะนะครับผมแจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี648 หยวนหรือประมาณ 3,000 บาทไทยเนาะ แล้วก็แจก VP 21 นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะเกมนี้เป็นเกมสายฟรีนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายฟรี ไม่ต้องเติมก็เล่นได้นะผมสำหรับเกมนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับขอเล่นเกมอยากสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับพอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม Pokemon Wonder Journey แล้วนะครับ สิทธิพิเศษที่เราจะได้รับ ส่วนลดเติมเงิน 99% นะครับทุกแพ็คเติมเงินเลยเนาะแล้วก็ได้รับคูปองบัตรเติมเงินฟรี648 หยวนหรือประมาณ 3,000 บาทไทยนะครับแจกทุกวันนะแล้วก็ ได้รับ VIP 21 ฟรีเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่ แล้วก็ได้รับ gift code 5 gift code นะครับผมสามารถนำไปกรอกได้ภายในตัวเกมได้เลยนะครับ ให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ